โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะผมก็อย่าลืมมาติดตามช่อง จี ที อาร์ เค Channel ก็ด้วยผมนี่ไปแล้วก็กดติดตามไปเลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งผมแล้วก็กดเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมผมนี่ ช่องนี้เขาก็จะทำเกี่ยวกับ จี ที เอ San Online นะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นแบบอะไรเนี่ย เอ็ม วี สี่ King นะผมแล้วก็แจกสคริปต์ จี ที เอ San รีวิวเซิร์ฟแจกท่าทางสอนแตก mod จี ที เอ San Online แล้วก็แจกอะไรเนี่ย แจก mod รถต่างๆผมนี่ไปรู้ว่าเป็นเกมอะไรเหมือนกันก็สามารถมาหาดาวน์โหลดกันได้ผมสำหรับสำหรับคนเล่นเกมนี้นะเขาก็แจกแจก mod รถเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมดินี่แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะทำเกี่ยวกับ จี ที เอ San แล้วนะครับท่านผู้ชมดูดินี่เขามีการแบบทำ intro ให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมดูดิเขาแจกส่วนมากเขาจะแจกรถ mod ค่อนข้างเยอะมากๆเลยผมดูดิ เต็มไปหมดเลยนะครับก็สามารถมาหาดาวน์โหลดกันได้นะผมสำหรับใครที่เล่นเกมรถอย่างนี้นะครับผมแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะทำเกี่ยวกับ จี ที เอ San แล้วนะครับท่านผู้ชมดูดิ นี่ดูดิดูยอดวิวเขาก็ดีเหมือนกันนะครับผม นี่ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยละกัน let's go
กันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Phenomenal Roleplay ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขานั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รับของขวัญเด็กใหม่แล้วก็มารับกันได้เลยนะผมแล้วก็กด M ไปเลยนะครับนี่ เราก็จะได้รับเป็นเงินสดจำนวน ห้าพัน บาทพิซซ่า ห้า ชิ้นน้ำเปล่า ห้า ขวด มือถือ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็กาชาปองสุ่มรถบวกหนึ่งครับผมแล้วก็หมัดไฟนะผมแจกหมัดไฟกันครับผมนี่แล้วก็กดเข้าไปที่กระเป๋าแล้วผมกดวางไปเลยนะครับผม นี่ผมเมนูกระเป๋าก็จะมีประมาณนี้ผมก็จะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทผมเป็นเงินเขียวผมเงินแดงแล้วก็ไอ้สีฟ้านี่ก็จะเป็นเงิน point นะผมนี่ อันแรกก็จะเป็น status ตัวละครนะผมที่สองก็จะเป็นกระเป๋าของ donate ท่าทางแล้วก็คำสั่งเบื้องต้นนะผมนี่ status ก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับ มา นี่ผมอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผมก็จะมีน้ำเปล่าพิซซ่ามือถือกาชาปองสุ่มรถหนึ่งลูกแล้วก็หมัดไฟนะหมัดไฟแล้วก็กดใช้ไปเลยผมก็จะเท่ๆอย่างนี้ตอนนี้ฝนก็กำลังตกด้วยนะครับท่านผู้ชมดูดิในใน map อะโอ้โห ฝนฟ้าคะนองนะผมนี่ก็จะเป็นกาชาปองสุ่มรถนะผมนี่ ตอนนี้เราก็กำลังทำการสุ่มอยู่หรือว่าสุ่มอะไรวะอืมเราสุ่มยังไง อ้าวสุ่มไปแล้วนะผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าเรารู้อะไรเราเราต้องรอมันนะเพราะมันจะไม่มีภาพขึ้นนะครับ อืมอืมอืมก็รอไปครับผม หรือว่ามันได้แล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กระดาษเรียกรถแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ donate ผมก็จะมีอาวุธ donate รถ donate รถกาชาปองสุ่มรถ วี ไอ พี ซื้อเงินเขียวอาวุธแฟชั่น boombox แล้วก็ท่าทางการจับมือปืนช็อตไฟฟ้าไม้เป็นติดไฟแล้วก็วิทยุแกงก็มีขายผมชุดฟักทองชุดแรๆก็สามารถคลิกดูได้ตามนี้ผมชุดแรกก็จะมีบล็อกก็ คาตานะแรคาตานะ เอ็กซ์ สอง ไม้บอลเอลออน เอ็กซ์ สอง มิซัน เอ็กซ์ สอง ก็สามารถมาหาซื้อกันได้ผมก็ราคา สามพัน coin นะครับผม สามพัน สองพัน ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับน้อยๆท่าทางก็จะมีท่าทางเต้นท่าทางนั่งท่าทางยืนท่าทางนอนแล้วก็ท่าทางต่างๆแล้วก็ท่าทางทั้งหมดรวมทั้งท่าทางเต้นท่าทางนอนก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะผมท่าทางทั้งหมดก็คือแบบทั้งหมดเลยนะผมนี่สำหรับใครอยากจะหยุดท่าทางก็สามารถกดยกเลิกท่าทางได้นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ก็จะเป็นอะไรนะคำสั่งเบื้องต้นผมก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะผมแล้วก็ทับ buy ได้เลยนะผม บี ยู วาย นะผมว่ามีราคาบ้างผม ก็จะมีบล็อกพิซซ่าน้ำเปล่าด้วยแต่ไม้เบ็ดตกปลาถังน้ำมันไก่ทอดน้ำอัดลมช็อกโกแลตนมจืดแล้วก็ใบประกันอาวุธแล้วก็ผ้าห่อศพนะสำหรับใครที่จะอุ้มเอ๋อต้องมีใบผ้าห่อศพด้วยผมสำหรับใครที่เล่น story ไม่มีไม่มีบัตรประกันอาวุธก็ระวังอาวุธหายผมอันนี้ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับนี่ ก็จะมีอะไรเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ก็จะเป็นตู้ระบบตู้เอผมเขาจะกรอกรหัสผ่านใช่ป่ะท่านผู้ชมอ๋อให้ตั้งรหัสผ่านนะว่าเราจะตั้งเป็นอะไรแล้วผมจะตั้งเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะและนี่คือรหัสตู้ เอ ที เอ็ม ผมนะครับนี่เราก็ตั้งไปครับนี่ก็เข้าไปเลย คุณยังไม่เลือกสิ่งที่ต้องการทำอะไรเราจะทำอะไรเดี๋ยวถอนปะ นี่ไงเราจะถอนตังอ๋อนี่เราจะถอนหรือฝากวะน่าจะฝากปะ นี่หนึ่งพันไปอ๋อไม่ใช่รหัสนี่หว่าท่านผู้ชม อ้าวอันนี้มันถอนนะอันนี้มันฝากอ่ะสลับกันเยอะหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> แม่งสลับกันไว้ตอนนี้แม่งสลับกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ระบบข้าวภายในเซิร์ฟเวอร์ของเขาก็มีเพียงเท่านี้ผมไปเดี๋ยวเราไปเรียกรถกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เออตืด ตืดตืดกระโดดข้ามมาเลยครับผมอ้าวใช่ตรงตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เช่ารถห้าร้อยบาทก็จะมีรถอะไรเช่าเนี่ยอ๋อก็จะเป็นรถอีป๊อปให้เช่าฟรีผมก็สามารถเช่ากันได้นะถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวนะผม นี่อ้าว ทำไมรีโมทมาขึ้นตอนนี้เนี่ย กดออกไงอ่ะ อ้าวรีโมท bug เลย <laughs> ไม่แล้วท่านผู้ชมก็กดสตาร์ทรถไปได้แล้วนี่ก็จะได้ประมาณนะถ้าถ้ามัน bug อย่างเมื่อกี้ให้เรากดขึ้นรถใหม่แล้วก็สตาร์ทรถใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยกระดาษเรียกรถนั้นเราก็เรียกไปเลยครับนี่อ๋อเราได้เป็นรถคันนี้มานะครับสุ่มเมื่อกี้ท่านผู้ชมนี่เราก็จะได้มาเป็นคันนี้นะ ไม่รู้ว่ารถอะไรเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูดิ ก็เท่อยู่นะแบบทรงแบบรุ่นสี่สองศูนย์อะไรเงี้ย แบบรุ่นแก่ๆรุ่นพ่อท่านผู้ชม ก็ได้อยู่เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ ถือว่าเท่อยู่เลยอืมก็สามารถไปแต่งกันได้ด้วยนะแต่มันจะดูช้าๆไงไม่รู้อะถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้แบบพวกอินเฟอร์นัสอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ไปแต่เราไปหางานทำกันดีกว่าผมว่ามีงานอะไรน่าอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันมากครับผมไปมาตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่ทำงานเก็บปลาดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงปลาดาวเลยผมแล้วเราก็กด เอ็ม เพื่อเก็บไปเลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็ทำการเก็บปลาดาวอยู่ก็จะมีหลอดแท็กดาวเขียนว่า Phenomenal Roleplay ครับผมนี่ท่านผู้ชมก็จะเป็นชื่อเซิร์ฟเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าทำหลอดแท็กดาวการเก็บมาถือว่าสวยมากๆกันเลยทีเดียวนะผมถือว่าผมชอบนะทำหนึ่งครั้งก็จะได้รับปลาดาวบวกหนึ่งก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าบวกกันเลยผมนี่เราก็สามารถทำอยู่จุดเดิมๆได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปจุดอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมเราสามารถใช้ auto click หรือว่าแอปที่มันกดอัตโนมัติหรือว่าจะเอายางลบมาวางก็ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> สำหรับใครที่ในคอมผมก็ไม่รู้นะครับในคอมก็ต้องนั่งกดเอาเองนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมตอนนี้หมอตำรวจก็ส่วนคนก็สามารถมาสมัครเป็นหน่วยงานรัฐกันได้นะครับตอนนี้เราก็ได้รับปลาดาวมาสามตัวท่านผู้ชมแล้วเราเก็บให้ครบสักสี่ตัวแล้วค่อยนำไปขายที่ตลาดทีเดียวได้ผมแล้วเราพาไปขายตอนแบบประมาณท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวเราไปทำงานทุกงานก่อน งานอะไรที่น่าสนใจเราก็จะพาไปทำนะครับท่านผู้ชมนี่ ระบบทำงานเก็บปลาดาวก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่เมืองใกล้ๆเมือง เอส เอฟ เลยผมถือว่าไกลพอสมควรเลยผมน่าจะได้เงินดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็มาดูก็รอติดตามชมการขายนะครับผมไปครับผมมาตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่เก็บน้ำผึ้งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งเข้ามาในบ้านไม้อย่างนี้เลยผมแล้วก็มาสมัครงานก่อนหรือเปล่าอ๋อไม่ต้องสมัครงานนะครับท่านผู้ชมนี่เราก็สามารถไปเก็บได้เลยนะครับนี่ก็จะมีรังผึ้งอยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นล้าวเงี้ยแล้วเราก็กด เอ็ม เพื่อเก็บไปเลยนะครับไป เห็นเขาบอกว่าต้องขึ้นไปบนหลังด้านบนด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะอืมนี่ใช่ผมเราต้องขึ้นมาบนหลังผึ้งเอ้ยด้านบนนะผมเราจึงสามารถเก็บได้ผมถ้าเราไปตรงปากท้องเราผึ้งมาต่อยเอานะ <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> ถ้าต่อยทีตาบวมทำไงเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเรามีหมัดไฟอยู่มันไม่กล้าหรอกมันกลัวควันนะผมทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้รับ อี พี บวกยี่สิบแล้วก็ได้นับน้ำผึ้งบวกมาผมก็เก็บผมเก็บน้ำผึ้งให้ได้สักประมาณสี่แล้วผมแล้วก็จะนำไปแพ็คทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่หลอดแท็กดาวก็สวยๆเหมือนเช่นเคยนะผมดูดิก็จะเหมือน FiveM นะผมดูดิหลอดแท็กดาวอ่ะ อืม ไปแล้วก็ทำไปครับอืมแล้วก็นั่งเก็บไปครับแบบชิวๆครับผมกด N รัวๆไปครับผมนี่ อุ้ยไม่แบบ mod ภาพสวยมากครับท่านผู้ชมผมว่าสวยดีนะชอบชอบชอบ อืมเดี๋ยวแจกนะถ้าถึงสามพัน sub จะแจกดีกว่า mod ภาพเนี้ยถือว่าเป็น mod ภาพที่แบบสวยมากๆเลยแบบจำเลยอะ นี่แต่ถ้าคอมใครแรงกว่านี้ก็สามารถปรับได้อีกนะแต่ผมไม่ปรับนะเดี๋ยวหน่วงเดี๋ยวหน่วงเดี๋ยวหน่วง <laughs> อืมตอนนี้เราก็ได้รับน้ำผึ้งบวกสี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมป่ะแล้วเราก็นำไปแพ็คเลยนะครับอืมนี่ก็มีท่าทางในการกระโดดได้นะนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็แพ็ครังผึ้งเลยนะผมกด เอ็ม ไปแล้วครับนี่ ตอนนี้เราก็ได้ลดน้ำผึ้งลบไปสองแล้วก็ได้รับแพ็คผึ้งมาบวกหนึ่งนะเราโชคดีที่เราทำมาสี่แล้วก็ได้เป็นแพ็คน้ำผึ้งมาสองนะผมแล้วก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้นะครับผมนี่ระบบทำงานแพ็คน้ำผึ้งก็มีประมาณนี้ผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็มาสถานที่ทำงานเก็บฟักทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงฟักทองเลยผมแล้วก็กด เอ็ม เพื่อเก็บไปเลยนะครับกด เอ็ม ไปแล้วครับนี่ก็จะมีท่าทางในการเก็บฟักทองก็เหมือนเก็บปลาดาวเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็มีฟักทองเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมดิโอ้โหก็สามารถมาเก็บกันได้ผมโดยที่จะไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับถ้าแย่งกันก็อาจจะมีเรื่องกันนิดนึงก็ได้นะครับ ทำหนึ่งครั้งจะได้รับฟักทองบวกหนึ่งก็ได้รับ อี พี บวกยี่สิบห้าผลฟักทองนี้เราต้องนำไปแพ็คด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ถ้าไม่นำไปแพ็คจะไม่สามารถขายได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปแพ็คด้วยนะครับงานฟักทองเนี่ยแต่เราเก็บไปได้สักประมาณห้าอันหรือไอ้สักหกแล้วกันท่านผู้ชมเผื่อมันใช้แพ็คสามไงท่านผู้ชม เราต้องเก็บให้เผื่อๆนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เผื่อขี้เกียจมาเก็บใหม่นะครับ <laughs> อืมแล้วก็เราก็จะนำไปขายที่ตลาดนะครับ สำหรับใครที่อยากติดงานติดต่องานโปรโมทเซิร์ฟก็สามารถทัก Discord มาได้นะผม Discord Facebook เข้ากลุ่ม Facebook ผมมาเยอะๆนะผม เผื่อมีกิจกรรมแจก wallet จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ตื้อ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 ตอนนี้ก็จะใกล้พันหนึ่งพันห้าร้อย sub แล้วผมอีกนิดเดียวอีกประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับนี่ตอนนี้ได้รับฟักทองบวกสี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกแค่สองลูกเองนะที่เราต้องการมา แล้วก็ทำไปครับผมอืม กระเป๋าเราเก็บได้เท่าไหร่แล้วกระเป๋าเราเก็บได้โอ้ทับสองร้อยช่องถือว่าเก็บได้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูดิโคตรเยอะ นี่ตอนนี้เราเก็บฟักทองเหลืออีกลูกเดียวเท่านั้นที่เราต้องการนะผมแล้วเราก็จะนำไปแพ็คกันเลยนะครับ อืม อืมฮึฮึฮึ ตึ๊ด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 ติ โอเคครับแล้วตอนนี้เราได้รับฟักทองครบหกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดแพ็คฟักทองกันเลยแล้วกันนะครับผมทางนั้นอ่ะครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่จุดแพ็คฟักทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงฟักทองแล้วเราก็กด
เคไป
M เพื่อแพ็คไปแล้วนะครับกด M ไปแล้วครับนี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการแพ็คฟักทองอยู่ก็จะมีท่าทางในการแพ็คก็เหมือนท่าทางการเก็บเปียบเลยนะครับท่านผู้ชมไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับนอนๆ <laughs> นี่ลูกฟักทองหมุนๆได้ท่านผู้ชมมาดูกันว่าจะต้องใช้ฟักทองอะไรอ๋อจริงๆท่านผู้ชมเราต้องเราจะเสียฟักทองไปสามชิ้นแล้วก็ได้รับแพ็คฟักทองมา หนึ่งชิ้นนะผมทีนั้นเราเก็บมาตั้งหกอะเราก็จะได้เป็นจำนวนเราก็จะได้มาสองแพ็คนะผู้ชมแล้วก็นำไปขายที่ตลาดได้เลยผมมาดูกันว่าเราจะขายได้ราคาดีหรือว่าราคาจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนี่ตอนนี้เราก็ process เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์กันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็มาถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราวิ่งไปหาจุดขายของที่เราต้องการขายกันกว่าผมร้านแรกก็จะเป็นร้านขายแร่นะผมยังไม่ขายนะยังไม่มีนี่ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลผมร้านขายหอยขายส้มนะผมแล้วก็ขายแอปเปิลนะผมอันนี้ฟักทองมันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวฝั่งนี้ไม่มีของที่เราต้องการขายเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่ ท่อนซุงปลาดาวนี่ไงนี่ไงปลาอ้าวปลาดาวอยู่ร้านนี้ดีกว่าเราต้องขายปลาดาวเพราะเรามีปลาดาวอยู่เราขายไปเลยนะครับนี่ ปลาดาวก็อยู่จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่งชิ้นนะผมเรามีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นนะผมเราก็จะได้มาหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ฟังดูกันว่าอันที่เป็นร้านขายอะไรบ้างเนี่ย ฟักทองฟักทองเราอยู่ตรงไหนไม่ได้ท่านผู้ชมอ้าว นี่ไงแพ็คฟักทองเราอยู่นี่นี่ไงแอบอยู่นี่ไงแล้วก็กดเอ็นขายไปเลยนะนี่โอ้สี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็คเรามีอยู่สองแพ็คเราได้มาตั้งเก้าสิบแปดบาทอุ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีพอสมควรเลยนะผมงานนี้ นี่ก็จะเป็นร้านขายน้ำผึ้งโอ้โห ผมแนะนำให้ไปทำน้ำผึ้งครับผมสองร้อย ต่อหนึ่งแพ็คอะ ผมมีอยู่สองแพ็คผมได้มาสี่ร้อยท่านผู้ชมโอ้งานได้เงินโคตรดีงานแพ็คน้ำผึ้งผมแนะนำให้ไปทำเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกันเลยเดียวเราวิ่งไปโรงพยาบาลกันเลยนะกันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะท่านผู้ชมนี่ หน้าโรงพยาบาลก็จะมีตู้ปลาด้วยนะผมนี่ตู้ปลาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นเห็นเขาเอาน้ำไว้บนนี้ถือว่าเราออกเราหนีไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนะ นี่ อืมแล้วก็ขึ้นไปเลยครับดูดิ นี่มันหนีไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่มันกระโดดกระโดดลงก็กระโดดไม่ได้นะผม อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดแก๊งเนี่ยตอนนี้แก๊งอะไรคุมเมืองเลยเรามาดูกันดีกว่าครับท่านผู้ชมกดเอ็นไปแล้วครับนี่ตอนอ๋อตอนนี้สูตรแต้มกันหมดเลยกากากันทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> อย่าให้แก๊งผมมาลงนะนี่อยู่ที่ห้าเลยครับอยู่ที่โหลเลยเผลอๆไม่ติดตารางเนี่ย <laughs> จอกจอกจอก นี่ก็สามารถมาสมัครหรือว่ามา สร้างแก๊งกันได้ผมก็สามารถติดต่อถามแอดมินกันเลยทีเดียวนะครับชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงพยาบาลกันดีกว่าครับท่านผู้ชม อือหือ นี่เราก็กดเทปเพื่อเข้าไปเลยนะครับ นี่ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาโรงพยาบาลนะผู้ชมนี่ในโรงพยาบาลเขาวิ่งมาตรงมาดันดับแรกแล้วก็จะเจอเป็นตู้เซฟของหมอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เห็นแอดมินแจ้งมาว่าภายในเซิร์ฟเวอร์เขาจะไม่มีระบบนอนเตียงนะผมก็ต้องไปฉีดยากับหมอเอาเองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า นอนเตียงเขาไม่มีแบบมันเอาง่ายๆคือมันไม่มีห้องนอนเตียงอะถ้ามีห้องนอนเตียงแอดมินเขาน่าจะเอาระบบเตียงเข้ามาให้อยู่นะแต่คือว่ามันติดอย่างเดียวมันไม่มีเตียงให้นอนนะดีท่านผู้ชม ไม่เป็นผมกับเราก็สามารถติฉีดยาที่แอดมินได้นะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้คนออนในเซิร์ฟก็สามคนนะครับท่านผู้ชมดูดิหน้าโรงพยาบาลก็จะมีรถ ของของหมอให้ใช้เต็มไปหมดเลย นะครับท่านผู้ชมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ